ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เรารู้แล้วว่าคำว่ามวลเนี่ยนะครับถ้าพิจารณาว่ามันเป็นมวลเฉื่อยนะครับ มันก็คือความต้านทาน การเปลี่ยน ภาวะ การเคลื่อนที่ มวล โดยเฉพาะมวลเฉื่อยนะครับ inertial ฉะนั้นมันจึงเป็นปริมาณนามธรรมมันไม่ใช่ปริมาณรูปธรรมอีกต่อไป คราวนี้ถ้าเรามองว่ามวลเป็นความต้านทานเราก็ต้องนึกถึงความต้านทานไฟฟ้าใช่ไหมครับที่เราเคยรู้จักกันมาก่อน มาถึงช็อตเด็ดก็คือเรื่องอิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอน เราเห็นอิเล็กตรอนเป็นยังไงครับ อิเล็กตรอนที่เรารู้จักกันเนี่ยบางทีก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เรามักจะวาดเป็นรูปก้อนๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยเห็นอิเล็กตรอนเนี่ยโอ้วิ่งกันในตัวนำไฟฟ้า ผมว่าตอนเด็กๆผมมองอิเล็กตรอนเป็นเม็ดแมงลักเลยนะครับเวลากินขนมมีเม็ดแมงลักทีผมนึกถึงอิเล็กตรอนเลยจริงๆมันใช่หน้าตาอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยตะกี้เราบอกแล้วว่า มันเป็นชื่อของ matter นะครับคือสสารชนิดหนึ่ง สสารชนิดหนึ่งเมื่อมี matter เนี่ยนะครับเป็นสสารชนิดหนึ่งเนี่ย มันคือระบบที่มีชื่อเรียกว่าอิเล็กตรอนเหมือนเนี่ยระบบชื่อเนี่ยผมบุรินทร์ ระบบชื่อสิกขลินชื่อเสกสรรชื่อพิเชษอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้น ในระบบเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติใช่ไหมครับคุณสมบัติของอิเล็กตรอนตะกี้ที่ผมว่าก็คือ มีมวลของอิเล็กตรอนใช่ไหมครับมี mass me มีประจุ Q มีสปิน สปินคือ อันนี้นะครับจำแนกให้ดู นี่คือคุณสมบัติของเขาของอิเล็กตรอนนะครับเป็นสามอย่างนี้จริงๆมีหลายอย่างนะครับเอาแค่นี้ก่อน คราวนี้ เมื่อเรามีอย่างนี้แล้วผมจะถามพวกเราว่าเฮ้ยอิเล็กตรอนจริงๆหน้าตายังไง ใครเคย คิดว่าอิเล็กตรอนมีหน้าตาเป็นก้อนแข็งๆบ้าง อ้าวยกมือ ไม่มีใครยกมือเลย หนึ่งคน ใครเคยคิดว่าอิเล็กตรอนหน้าตาเป็นของเหลวเป็นหยดน้ำบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเรามักจะนึกถึงอิเล็กตรอนหน้าตาเป็นของแข็งก้อนๆแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วในคลิป Eve Basic Tip ซีซั่นที่ผ่านมาคือซีซั่นที่1เนี่ย ผมได้เล่าให้ฟังว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นอนุภาคมูลฐาน ไม่มีขนาด เหตุผลที่มันไม่มีขนาดก็คือเราไม่สามารถกระตุ้นอิเล็กตรอน ที่เป็นอิเล็กตรอนอิสระเสรีได้หมายถึงอิเล็กตรอนเดี่ยวๆนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้แรงดึงดูดของนิวเคลียสใดนะครับเราไม่สามารถกระตุ้นจนกระทั่งมีสถานะ excited state ได้ ฉะนั้นอิเล็กตรอนเนี่ย เนื่องจากมันไม่สามารถอยู่ในภาวะ excited state ของตัวมันเองได้ ถ้ามันไม่อยู่กับอะตอมไหนนะครับเป็นตัวอิสระเลย ฉะนั้นมันถึงเป็นมูลฐาน เอาละนั่นแปลว่าถ้าผมมองอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับเป็นจุด อย่างนี้ นั่นก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ มีรัศมีมี radius ของอิเล็กตรอนเนี่ย เท่ากับศูนย์นะครับ ของที่มีรัศมีเท่ากับศูนย์ คือปริมาตร volume นะครับเท่ากับศูนย์ มี volume เท่ากับศูนย์ เป็นจุดเลยไม่มีแต่ ใน volume เท่ากับศูนย์มันมีอะไรครับมันมีโมเมนตัมใช่ไหมครับมันเป็นว่ามีโมเมนตัม มันมีทุกอย่างเลยมันมีคุณสมบัติมีประจุมีอะไร วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสัจจะหรือข้อเท็จจริงที่เราอาจจะต้องออกจากโลกที่เราคุ้นเคย เราลองพูดถึง สิ่งสิ่งหนึ่ง ในภาษา บัญญัติเขาจะเรียกสัจพันธ์ หรือ entity อันหนึ่ง ที่เป็นจุด แต่จุดเนี้ยตรงนี้ก็ได้จุดที่ว่านี้นะครับ มีทั้งมวล มีทั้งสปิน และมีทั้งประจุ แต่มันคือจุดซึ่งปริมาตรเป็นศูนย์ แน่นอนตอนนี้เราออกจากโลกของความคิด แบบที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน ทำไมมันต้องเป็นศูนย์ทำไมไม่เป็นก้อนถ้าผมมองว่าเป็นก้อนผิดไหมผิดเลยครับ เราเคยเรียนเรื่องพันธะเคมีมาใช่ไหมครับพันธะโลหะพันธะโคเวเลนต์พันธะไอออนิก พันธะเคมีเนี่ยยุ่งระหว่างของที่ใหญ่กว่าอะตอมขึ้นไปคือเป็นโมเลกุลเป็นแรงระหว่างโมเลกุลพันธะระหว่างโมเลกุล นะครับหรืออะตอมใหญ่ๆ คำว่าของแข็ง ของเหลวและก๊าซเนี่ยมันผูกพันกันด้วยพันธะเคมี ฉะนั้น พันธะเคมียุ่งกับของที่ใหญ่กว่าโมเลกุลขึ้นไป ของแข็งของเหลวแก๊สสามสถานะของสสาร จะพูดได้ สมเหตุสมผลก็ต่อเมื่อพูดถึงของที่ใหญ่กว่าโมเลกุลขึ้นไป ในโลกที่เล็กกว่าโมเลกุลหรือเล็กกว่าอะตอมขนาดใหญ่ลงไป มันไม่มีคำว่าของแข็งของเหลวและแก๊ส ของแข็งของเหลวและแก๊สคือการเชื่อมระหว่างโมเลกุลเท่านั้น เล็กกว่าโมเลกุลไม่มี3คำนี้ ไม่ว่าเราจะพยายาม visualize ด้วย concept idea ในใจเรายังไงมันก็ไม่มี เพราะมันเลยนิยาม มันอยู่เลยกรอบของคำนิยามออกไป ดังนั้นถ้าใครก็แล้วแต่ที่เคยมองว่านิวเคลียสของอะตอม เป็นก้อนเหลวๆปุ๊บๆของเหลวไม่ใช่ อิเล็กตรอนหนึ่งตัวเป็นก้อนแข็งๆก็ไม่ใช่เพราะเมื่อไหร่ที่คุณบอกว่ามันคือก้อนแข็งๆคุณกำลังใช้ความคิดแบบ ว่ามองมันเป็นก้อนแข็งๆเมื่อเป็นก้อนแข็งๆมันก็ต้องผูกพันด้วยพันธะเคมีซึ่งเป็นพันธะระดับโมเลกุลซึ่งใหญ่กว่ามัน ฉะนั้นมันถึงมองเป็นอะไรไม่ได้เลย คุณจะใช้ความคิดปัจจุบันของคุณในโลกที่คุณคุ้นเคย มองว่ามันเป็นแก๊สของแข็งหรือของเหลวไม่ได้กับของที่เล็กกว่าโมเลกุลคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ต่อไป นะครับ ฉะนั้นอิเล็กตรอน เมื่อเราไม่สามารถ excite มันได้เราจะมองว่ามันเป็นจุด ไร้ซึ่งปริมาตร แต่มีคุณสมบัติ3ประการ อย่างน้อยนะครับอยู่ในนั้นจริงๆมีอีก นั่นคืออิเล็กตรอนในโลกของกลศาสตร์คลาสสิกเป็นเช่นนั้น กับคราวนี้ในโลกของกลศาสตร์ควอนตัมเป็นยังไง ในแบบคลาสสิกนะครับถ้าเรามองอิเล็กตรอนที่เป็นฟรีอิเล็กตรอนนะครับ ฟรีอิเล็กตรอน นะครับเราจะเห็นว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นจุดซึ่งวิ่งไป มัน localize ก็คือ สมบัติมวลประจุแล้วก็สปินมันอยู่ที่จุดจุดนี้ ไม่มีขนาดไม่มีปริมาตรแต่เรารู้ตำแหน่งที่ตั้งคือเรารู้ตำแหน่งที่ตั้งของมันได้แล้วก็รู้เวลาที่มันอยู่ได้นะครับ ในกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยฟรีอิเล็กตรอนมันจะเป็นลักษณะของคลื่นระนาบนะครับซึ่งคลื่นระนาบเนี่ยก็จะเป็นคลื่นระนาบของ ไอ้ของพวกนี้เหมือนกันนะครับ3ตัว อย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน พูดได้ยากเพราะว่ามันเป็นคลื่นระนาบไปนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า เราจะพูดให้ชัดเจนกว่านั้นเรามาดูระบบที่เป็น bound state นั่นคือระบบที่กักขัง ระบบที่เป็นอะตอมแล้วกันนะครับอะตอมตะกี้ฟรีอิเล็กตรอนเริ่มเขียนมา อันนี้อะตอมของไฮโดรเจนแล้วกันครับ ในกรณีคลาสสิกเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีประจุนะครับบวกอันนี้มึงไปสนใจแค่อิเล็กตรอนเฉยๆก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับนั่นแปลว่าณตามจุดจุดหนึ่งซึ่งไม่มีขนาดนะครับไม่มีขนาดเล็กที่สุดเลย ไม่ใช่ของแข็งด้วยนะครับเมื่อกี้บอกไม่ใช่ของแข็ง ไม่ใช่อะไรเลยแต่เรารู้ว่า มีสมบัติเหล่านี้นะครับแพ็คอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในแบบจำลองอะตอมของโบ ครับมันก็จะวิ่งรอบๆแล้วก็เมื่อ มันมีการถูกกระตุ้นมันก็จะขึ้นไปอยู่ชั้นพลังงานที่สูงขึ้นรัศมีก็ แตกต่างกันออกไปก็ว่ากันนะครับ คราวนี้ในแบบกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอธิบายโดยกลศาสตร์คลื่นเนี่ยมันต้องระวังนิดนึง เราจะต้องอธิบายทุกอย่างด้วยสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับเราจะอธิบายทุกอย่างด้วยความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นหรือเรียกว่าฟังก์ชันคลื่นเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันคลื่นที่เราเรียนในกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ย ความน่าจะเป็นที่จะเจออิเล็กตรอนถ้าเรามีฟังก์ชันอิเล็กตรอนก็คือ ฟังก์ชันคลื่นของอิเล็กตรอน โทษทีครับกำลังสอง ที่ตำแหน่ง x 1ไปยัง x 2เนี่ยก็มีค่าอย่างนี้โดยที่ความนะถ้าเราหาตั้งแต่อนันต์ถึงอนันต์เนี่ยมันก็จะมีค่าเป็น1อิเล็กตรอนเนี่ยนะจะกระจายตัวอยู่นะครับ อิเล็กตรอนมีกี่ตัวมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวตอนนี้พูดถึงตัวเดียว แต่ที่สถานะ ground state คือยังไม่ถูก excite เนี่ยพลังงานต่ำสุดเนี่ย อิเล็กตรอนก็จะกระจายตัวไปฟง มีหนังสือเรียนบางเล่มนะครับเขียนแล้วก็เข้าใจถูกแต่ว่าคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย คือจะบอกว่าอิเล็กตรอนมีตัวเดียวแต่ว่ากระจายตัวอยู่ทั่วไปหมดเลย มีโอกาสที่พบอิเล็กตรอนตัวนั้นนะครับกระจายอยู่ทั่วไปหมดเลย การตีความอย่างนั้นเนี่ยเป็นการตีความที่ยังมองว่าอิเล็กตรอนเป็นอนุภาคอยู่ การที่บอกว่าอิเล็กตรอน มีตัวเดียวแต่โอกาสที่จะพบเนี่ยกระจายเป็นกลุ่มหมอก เต็มไปหมดเลยที่เรียกว่าแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก จริงๆแล้วถ้าพูดอย่างนี้จะถูกจะน่าจะ concise หรือแม่นยำมากกว่าคือ ถ้าอธิบายด้วยกลศาสตร์ควอนตัม โอกาส ที่เราจะวัด แล้วเจอสมบัติที่เรียกว่ามวล ประจุ แล้วก็สปิน ในบริเวณนี้จะมีมากกว่าบริเวณนี้ ในกลศาสตร์ควอนตัมเขาไม่ได้มองว่าอิเล็กตรอนเป็นอนุภาค ฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงโอกาสที่เราจะเจออนุภาค แต่เป็นโอกาส ที่เราจะสามารถ วัดระบบ ซึ่งยังไม่ต้องเป็นอนุภาคก็ได้ที่มีคุณสมบัติ มวลสปินแล้วก็ประจุอยู่ในบริเวณนี้ นี่คือโอกาสที่คุณจะเจอสมบัติเหล่านี้ สมบัติที่เรียกว่ามวลอิเล็กตรอนประจุแล้วก็สปิน ไม่ได้เจอเม็ดของอิเล็กตรอน แต่เจอสมบัติของมัน ระบบคือของที่มีสมบัติครับ มันจะเป็นเม็ดหรือมันเป็น คลื่นของความน่าจะเป็น ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ในแบบคลาสสิกคุณมองอิเล็กตรอนเป็นเม็ด ที่ไม่มีขนาดไม่มีปริมาตรมี3สิ่งนี้เป็นคุณสมบัติ ในแบบควอนตัม คุณมองอิเล็กตรอนเป็นฟังก์ชันคลื่น แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะเจอคุณสมบัติ 3 สิ่งนี้บริเวณนี้มากกว่าบริเวณอื่น ถ้ามันถูก excite ล่ะ ถ้ามันถูก excite รูปร่างหน้าตามันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบคลาสสิก มันก็จะมีการ จากสถานะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ สูงขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแบบควอนตัมจากรูปนั่งหน้าตาอย่างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น อย่างนี้ นั่นแปลว่าพอถูก excite ทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ถูกเพิ่มพลังงานของระบบที่ระบบนี้ไม่ใช่ระบบอิสระนะครับ เป็นระบบที่ถูกดึงด้วยนิวเคลียสนะครับ เป็นถูกกักขัง มันก็จะมีหน้าตานั่นคือโอกาสที่คุณจะเจอ สมบัตินะครับของอิเล็กตรอนแบบนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมากกว่าบริเวณอื่นนะครับ บริเวณอื่น ผมไม่ได้พูดว่าโอกาสที่จะเจออิเล็กตรอน1เม็ดที่ตรงนี้มากกว่าบริเวณอื่นนะครับ ผมพูดว่าโอกาสที่จะเจอสมบัตินะครับ สมบัติของมันนะครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปทึกทักว่ามันต้องเป็นเม็ดนะครับ พูดถึงระบบ อย่าไปสนใจว่าจะเป็นเม็ดหรือเป็นคลื่น พูดถึงระบบคิดถึงคุณสมบัติ นั่นคือสิ่งที่ต้องตอกย้ำ อาจจะเข้าใจ ยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะเรากำลังเดินก้าวข้าม คนเรียนฟิสิกส์คุณต้องมีความกล้าหาญอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณจะต้องยอมที่จะเดินก้าวข้าม ความเข้าใจพื้นฐาน ที่คุณมีในชีวิตประจำวันออกไป โลกที่คุณเกิดมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก คุณเห็นอะไรที่ใหญ่กว่าโมเลกุล ในชีวิตประจำวัน คุณเห็นทุกอย่างใหญ่กว่าโมเลกุลหมด คุณไม่มีทางเห็นเล็กกว่าโมเลกุลลงไปได้ แต่วันนี้ คุณจะใช้ปัญญาญาณในการมองลงไปที่เล็กกว่าของพวกนี้ ฉะนั้นทัศนะในการมองคุณ คุณจะต้องก้าวข้ามทัศนะที่คุณคุ้นเคย และยอมรับหลักการเชิงตรรกะวิทยาและเหตุผล นี่คือสิ่งที่ผมต้องการนำเสนอในซีซั่น2ครับ